มานนะครับไปแยกกันอยู่นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม
ฝากไปถึงนายฮ้อยทุกท่านนะครับ
ตลาด นัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสวนหุ้นจังหวัดครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ยังงัวของเสียเพิ่น <laughs> เพิ่นไว้ไทยให้นี่เสียบุญเย็นนะครับผู้ช่วย
เรื่องจาก ปศุสัตว์อำเภอสุวรรณภูมินะครับเป็นกับฝากมา
จากบ้านมวยเนาะ
บ้านหมวยจ้ะ
นะครับ
ได้งัวงามมานะครับเลยมาไทยพี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ทาง นายฮ้อยทุกท่านนะครับนำงัวที่มีโรคติดต่อนะครับบ่ว่าจะเป็นโรคติดต่อ
มากับอานี่ละ ให้พี่น้องชมกัน เปิดเท่าไรอานี่
เปิดสี่สิบสี่จ้ะ
เปิดสี่หมื่นสี่ลูกไผ่
โรคติดต่อเกี่ยวกับ
พ่อมัน
โรคของงัวนะครับบ่ว่าจะเป็นโรคปากเปื่อยโรค
ลูกไอ้ บ่มีใบไหมค่ะ
บ่มีใบ
จ้ะขึ้นโค้มโตมา
ลัมปีสกิน นะครับ
คมตัวเปิดสี่หมื่นสี่ครับแม่สาว
ห้ามนำเข้าสู่ตลาดโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเป็นมาตรวจพอครับมีโทษ
สูงร้อยสามสิบบวก
แม่สาว
ปรับ
ครับ
พร้อมผสม
ครับพร้อมผสม
ทั้งปรับทั้งจำนะครับมีโทษจำคุกสองปี
สูงร้อยสามสิบบวกครับให้พี่น้องชมงามๆ
แล้วก็ปรับสี่หมื่นบาทนะครับพร้อมกับยึดงัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงท่านนายฮ้อยทุกท่านครับถ้าตัวงัวเป็นโรคครับอย่านำเข้าสู่ตลาดนะครับ
รับประกันขาถกขาถอนเนาะอ่ะ
พรบ
รับประกันจ้ะ
รับประกันมัด
พรบสัตว์นะครับ
งามสูง
นมสี่เต้า
เกี่ยวกับป้องกันกระจายเชื้อ
นมสี่เต่า ครับ
นะครับ
รับประกันมัดพร้อม
แล้วก็เรื่องที่สามครับเกี่ยวกับตลาดเท่านะครับ
เอาให้พี่น้องชม
ก็ฝากไปถึง
นมสี่เต่า
ทุกท่านนายฮ้อยนะครับผู้ขายงัวนะครับก็
แข้งขาใส่ได้ครับ
ตอนนี้นะครับท่านตลาดเท่านะครับจะ ใบฟรีนะครับเป็นใบฟรีตลอดรายการครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมาซื้องัวกันอย่าลืมขอใบ
สูงร้อยสามสิบบวก เอาพี่น้องชม คุณครับงัวกำลังเข้ามา
ซื้อขายนะครับซึ่งมีพนักงานเฮ็ดให้ฟรีอยู่กองอำนวยการนะครับใบซื้อขายสำคัญจังใดหลายอย่างนะครับ
ท้ายก็งาม
บางที่รับประกันกันแต่ก็ต้องมีระบุว่าประกันกันอย่างนี้ขาทกขาถอนประกันทองนะครับเอ่อแล้วก็มีชื่อที่อยู่
ให้พี่น้องชม คักๆกันตัวนี้
ให้ชัดเจนในการนำงัวไปลงเนาะครับ
เบิ่งงามๆ แข้งขาใส่ได้ครับ
หากมีโรคระบาดนะครับปศุสัตว์เลยนำขีดถึงนะครับเอางัวไปลงใสใ
เปิดไว้ สี่หมื่นแม่นบ่กะ
สี่หมื่นสี่จ้ะ
ห้ระบุชัดเจนนะครับ
สี่หมื่นสี่ต่อรองได้เนาะอ่ะเนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
ในการตกลงราคาการซื้อขายกันซ้ำใดนะครับตอนนี้ทางตลาดให้ไปให้ฟรีครับไปให้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ผู้ใดสนใจ
ไก่ไก่ส่งได้หมด
ฟรีตลอด
ส่งได้หมดเนาะ
ห้าสิบโตกับฟรีครับนะครับ
นายห้อยใหญ่ไปเสียพร้อม <laughs>
เพราะฉะนั้นก็ มันเคยมีปัญหานะครับในการ
เอา
ซื้อขายกันแล้วนะครับ
ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
เอางัวไปแล้วก็
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ขาทกขาถอนนะครับ
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
มาหาเจ้าตลาดนะครับมาหา
สามหกสี่สองจ้ะ
สามหกสี่สอง ท่านผู้ช่วยบุญเย็น
ให้ว่าติดตามไปแน่ว่าท่านแต่ว่าการติดตามก็ติดตามบ่ได้เพราะว่าผู้ใดซื้อขายนะครับผู้ว่าผู้ใดขาย
นายห้อยน้อย เอาพี่น้องสนใจโทรตามเบอร์นี้ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ใดซื้อขายกันก็อย่าลืมขอใบซื้อขายนะครับเด้อครับเพื่อเป็นการรับประกันกันอย่างแรกก็ลงระบุลงไปนะครับ
รับส่งทั่วไทย ขอบคุณอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ผู้ว่าผู้ใดขายให้ผู้ใดนะครับ
ว่าอยู่ทั้งรถบ่ขายบ่ครับนี่หรือซื้อมาแล้ว
อย่างไปยัง ท่านนายฮ้อยครับอย่าลืมเฮ็ดใบซื้อขายให้ผู้พ่อแม่พี่น้องผู้คนมาซื้อนะครับ
ว่าไผทั้งรถ อ่ะงัวกำลังเข้าครับ อันนี้เพิ่นซื้อกันแล้วครับขึ้นรถแล้ว เอาฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ครับช่องครูมวลชน สเตชั่นขอกล่าวคำว่าสบายดี
ครับตลาดข้าวหมูข่าวสาร